เดี๋ยวพาดูภายใน ขับโฟนะครับ เกียร์โฟนะครับ สวยงามมากตัวท็อปครับ ภายในยังเรียบหรูพร้อมใช้งานมากนะครับพวงมาลัย เบาะพร้อมใช้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้า คู่หน้าเบาะไฟฟ้าครับ ตัวท็อปครับ ดูตอนหลังครับ ว้าวนี่ครับ กริบกริบครับ สวยงามมาก พับเก็บสัมภาระได้เยอะแยะใส่ถุงกงถุงกอล์ฟนะฮะ ขับดีครับใช้ดี เดี๋ยวเปิดหลังให้ดูครับ นี่ครับ พับ เบาะแล้วก็เก็บสัมภาระได้ สบายสบาย นี่ครับเก็บสัมภาระเก็บรองทงรองเท้านะครับอยู่นี่ครับเก็บเครื่องมือ มีที่ชาร์จด้วยนะครับนี่ครับ สำหรับตอนหลังผู้โดยสารตอนหลังนะครับ มีโช้ค สองต้นครับสำหรับฝากระโปรงท้าย ดูเดิมๆครับ น็อตไม่มีบาดครับน็อตไม่มีคม คลิปเลยโรงงานทั้งหมดครับสีเดิม สวยงามหยดย้อย